ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร รายงานการจัดกิจกรรม หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับพื้นที่ สำนักงาน ปปช. ประจำจังหวัดสมุทรสาคร ประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้จัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้เริ่มใช้หลักสูตรในรายวิชาเลือกเสรี รายวิชาการป้องกันการทุจริต ตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 และในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ได้มีการลงทะเบียนในรายวิชาการป้องกันการทุจริต ให้แก่นักศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งหมด 951 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้นำหนังสือรายวิชาการป้องกันการทุจริต ตามหลักสูตรการป้องกันการทุจริต นำมาปรับใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญตามโครงสร้างหลักสูตร 4 เรื่อง ประกอบด้วย การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต สตรอง จิตพอเพียง ต้านการทุจริต และพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม อีกทั้งยังมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบบูรณาการ โดยเชื่อมโยงเนื้อหาสาระวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวสัมพันธ์กับผู้เรียน ผู้เรียนสามารถนำความรู้ ทักษะ และการแก้ไขปัญหาไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้
แค่นี้ก็มีลูกค้ามาซื้อเยอะแยะแล้ว ใส่แต่เปลือกไปเยอะๆ แล้วก็เอาเนื้อไว้ข้างบน พวกลูกค้านั่งโง่มันก็ลุมมาซื้อ
หอยจ้า
ซื้อหอยไหม
20 20 เลยค่ะ
ถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละ 20
แถมน้ำจิ้มด้วยไหมคะ
แถมจ้ะ
สองถุงค่ะ
หอยสดไหมคะ สดจ้ะ ชิมไหม น้ำจิ้มอยู่ในถุงนะคะ
ไม่ได้ถุงใหญ่เหรอคะน้ำจิ้ม พอดีถุงจะหมดแล้วน้ำจิ้มมาก
โอ
โอเค
แต่น้ำจิ้มแซ่บนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ พวกมึงซื้อเปลือกกันมากินเหรอ
ยังไม่เจอเนื้อเลยเนี่ย
ถุงนั้นก็เป็นเหรอ เออ นี่ไง แต่เชื่อแม่งมีแต่เปลือกวะ20 บาทพวกมึงซื้อไหนกันมา
แถวหน้าโรงเรียน ท้ายกระบะถุงละ20แม่ค้าโกงอ้วนอ่ะ
กูว่า แม่ค้าแม่งโกงเราแน่เลยอะ มัน เขาหลอกลวงผู้บริโภคเหรอวะ แม่งไม่ได้ปะกูว่าไปขอคืนเถอะมันไม่โอเคว่ะ อ่ะ เจ๊ผมขอคืนได้ปะหอยร้านเจ๊มีแต่เปลือกอะครับ
ร้านฉันเหรอ
ใช่ร้านเจ๊เพิ่มซื้อมา2 ถุงเมื่อกี้เนี่ยครับ
กินหมดแล้วหรือเปล่า มันไม่มีตัวเนี่ยกินหมดแล้วหรือเปล่าร้านฉันขายแต่หอยที่มีตัวจ้ะ นี่จ้ะ
เจ๊ ผมถามจริงเถอะเจ๊ตลกมากปะนี่เจ๊กำลังหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ
ฉันไม่ได้หลอกลวงจ้ะพวกเธอกินหมดแล้วหรือเปล่าจะมาขอเงินคืนจะมาดิสเครดิตร้านฉันหรือเปล่า
แกถ่ายคลิปไปเลย คนแบบนี้ต้องเจอแบบนี้แหละ
ไม่ต้องถ่ายนะไป ไปไม่ต้องถ่าย
ผมฝากเลยนะครับซื้อกินไม่หมดขดกินไม่นานทำแบบนี้ระวังจะไม่มีลูกค้า
โอ้ยไปเลย เฮ้ย วันนี้ไม่มีลูกค้าเลย จะเอายังไงดีวะ ของก็เหลือเยอะแยะซะด้วย กินก่อนได้จ้าหอยสดๆเลยจ้ะพี่
ไม่เอาหรอกขี้โกง
พี่คะ พี่ วันนี้ไม่มีลูกค้าเลย หอยก็เหลือเพียบเลย ไม่น่าทำอย่างนี้เลย ถ้าเราไม่โกงลูกค้าตั้งแต่แรกนะ หอยเราก็คงขายดีลูกค้าก็คงจะเต็มร้าน ทำไงดีวะเนี่ย
2. ใช้งานระบบแพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษา Anti-Corruption Education Platform โดยให้นักศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ครูผู้สอน เข้าร่วมอบรม หลักสูตรต้านทุจริต Anti-Corruption Education จำนวนนักศึกษาที่ผ่านการเรียนและการทดสอบตามเกณฑ์ที่กำหนดของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร คิดเป็น 100% จำนวนครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ผ่านการเรียนและการทดสอบตามเกณฑ์ที่กำหนด หลักสูตร สร้างวิทยากรผู้นำการเปลี่ยนแปลง สู่สังคมไม่ทนต่อการทุจริต คิดเป็น 100% และ 3 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้จัดโครงการ ค่ายเรียนรู้การป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน ยึดมั่นสถานศึกษาสีขาว ให้กับนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาครจำนวน 100 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันการทุจริต ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนา ให้มีความรู้ ความเข้าใจ ในด้านหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สามารถจัดการเรียนรู้และบูรณาการการเรียนรู้ ทั้งในหลักสูตรและกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้สร้างความตระหนักต่อผู้เรียน ตลอดจนประชาชนโดยการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่มีการบูรณาการหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียน ประชาชน เกิดความรู้ความเข้าใจในบทบาทของตัวเอง การป้องกันและการปราบปรามการทุจริตในองค์กร ชุมชน สังคม ตามหลักการ สตรอง จิตพอเพียง ต้านทุจริต